สวัสดีครับพี่ตั้มมาคลิปนี้นะครับเพื่อมาบอกอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับการปรับแต่งรูปทำสีนะครับก็เวลาช่างภาพนะครับทุกคนถ่ายรูปมาเนี่ยก็จะประสบปัญหาอย่างหนึ่งแหละนะครับก็คือการปรับแต่งสีนะครับโดยเฉพาะจะปรับยังไงเนี่ยให้ถูกใจลูกค้านะเดี๋ยววันนี้พี่ตั้มมาแชร์นะครับวิธีการรับมือกับปัญหาเหล่านี้ให้ฟังกันครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับพี่ตั้มก็ประสบปัญหานี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาแชร์มาเล่าให้ฟังกันนะครับสำหรับใครที่ยังเป็นช่างภาพอยู่นะปัจจุบันนะครับปัญหาที่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นปัญหาที่แม่ก็มีมายาวนานตั้งแต่ 10-20 ปีที่แล้วแหละนะครับในเรื่องการปรับสีปรับแสงนะคือตั้งแต่พอยุคฟิล์มหมดไปนะเข้าสู่ยุคดิจิตอลเนี่ยนะครับช่างภาพเองเนี่ยก็จะต้อง มีปัญหาหนักใจแหละในเรื่องการที่แบบจะต้อง process ภาพออกมานะครับให้ได้สีสันนะครับให้ได้ แสงให้มันตรงตามสิ่งที่ลูกค้าอยากได้มากที่สุดนะคือถ้าเป็นยุคในยุคฟิล์มอะไรแบบนี้นะครับมันยังมีขั้นตอนนะครับให้กับช่างที่แลบสีไปทำนะครับไม่ว่าจะเป็นการล้างอัดขยายมานะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยนะครับเราก็ผลักภาระไปนะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยนอกจากช่างภาพเองเนี่ยจะต้องถ่ายภาพแล้วเนี่ยก็ยังจะต้องปรับสีปรับแสงนะครับคืออาจจะต้องใช้โปรแกรมตกแต่งภาพเนี่ยทำด้วยนะทีนี้เนี่ยนะครับช่างภาพบางคนบางท่านเนี่ยนะครับอาจจะยังแบบไม่เข้าใจนะครับรวมถึงพี่ตั้มเองด้วยนะครับวันนี้ก็มาแชร์ให้ฟังนะครับคือไม่เข้าใจอะไรไม่เข้าใจในเรื่องของความต้องการของลูกค้านะคือที่ผ่านมาเนี่ยนะครับลูกค้าก็จะมีหลากหลายแหละนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำให้องค์กรหนึ่งองค์กรเดียวใช่ไหมล่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความต้องการเนี่ยหลากหลายมากนะครับประเด็นอย่างหนึ่งเลยที่พี่ตั้มอยากจะบอกเนี่ยก็คือเรื่องของเล็กน้อยเลยก็คือเรื่องของสีสันในวันนี้นะที่เราจะพูดคุยกันนะครับคือภาพที่เราถ่ายโดยส่วนใหญ่ช่างภาพนะครับเราเองเนี่ยก็พยายามถ่ายภาพเนี่ยให้มัน normal มากที่สุดนะครับหรือสีสันหรือ contrast เนี่ยให้มันต่ำที่สุดนะครับหรือว่าให้เป็นปกติมากที่สุดนะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อที่ลูกค้าของเราเนี่ยสามารถที่จะไปปรับ ในโปรแกรมอื่นๆได้เพิ่มเติมนะครับเพราะว่าลูกค้าเองเนี่ยนะครับบางท่านเนี่ยก็อาจจะเอาไปปริ้นนะครับหรือในสมัยนี้ก็ไม่ได้เอาไปปริ้นแล้วนะครับก็อาจจะเอาไปลง social network ต่างๆนะครับซึ่งอาจจะต้องไปปรับสีปรับแสงโปรแกรมต่างๆด้วยนะครับรวมถึงอาจจะไปออกแบบนะครับอาจจะไปตกแต่งในโปรแกรมต่างๆ หรือเอาไปทำในโปรแกรมตัดต่อวิดีโอก็ได้นะครับซึ่งมันมีความหลากหลายของงานมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเราจะแบบรอดตายนะครับยืดหยุ่นเอาไว้เนี่ยนะครับช่างภาพโดยส่วนใหญ่ก็จะเลือกที่จะ ทำภาพนะครับสีให้มันปกติมากที่สุดนะครับรวมถึงพี่ตั้มด้วยนะครับแต่คราวนี้ที่มาแชร์ก็คือมันเกิดปัญหาอะไรนะครับก็คือลูกค้านะครับบางท่านจะไม่เข้าใจจะคิดว่าทำไมเราถ่ายสีจืดไปนะอันนี้เนี่ยนะครับสำคัญมากเลยนะครับคืออาจจะต้องคุยกับลูกค้าตั้งแต่แรกเลยนะครับว่าต้องการสีแบบไหนยังไงนะครับแต่ว่าก็นั่นอีกแหละนะครับคือบางทีลูกค้าก็อาจจะไม่มี reference นะครับหรือว่ามี refer แต่ก็ไม่ตรงนะครับอย่างเนี้ยนะครับเดี๋ยวพี่ตั้มเอาตัวอย่างรูปให้ดูเลยนะครับอ่ะรูปแรกก่อนเลยนะครับก็จะเป็น ถ่ายภาพเด็กเนอะก็จะเป็นสีสันสนามหญ้านะครับเป็นเด็กที่เขาทำกิจกรรมนะครับนอกจากเราจะต้องถ่ายให้ดีแล้วเนี่ยเราต้องปรับแสงให้ได้นะครับซึ่งอาจจะต้องมีนะครับสเกลนี้ด้วยนะครับพี่ตั้มทำไว้2ภาพนะครับภาพแรกเนี่ยจะเป็นภาพที่พี่ตั้มจะจัดส่งให้ลูกค้าโดยปกติเนี่ยนะครับก็จะเป็นสีแบบเรียบๆนะครับซึ่งสามารถเอาไปปรับเองเพิ่มเติมได้อีกนะครับคือภาพมันไม่ช้ำนะครับในวงการคนที่ถ่ายภาพด้วยกันจะเข้าใจนะครับคือถ้าภาพมันช้ำแล้วเนี่ยนะครับคืออะไรครับคือถ้ามันไปปรับอีกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะดึงนะครับคือมันสดไปแล้วหรือมัน contrast หนักไปแล้วเนี่ยจะปรับให้มันลงมาเป็นปกติเหมือนอย่างเดิมแบบนี้จะไม่ได้แล้วนะครับเพราะมันถูกการปรับไปแล้วนะโดยปกตินะครับเราจะทำให้มันอยู่ในค่ามาตรฐานนะครับสีสันหรืออะไรให้มันตรงมากที่สุดนะครับหรือว่าบางท่านอาจจะชอบสีที่จืดมากกว่าพี่ตั้มก็ได้นะครับก็อาจจะส่งภาพลักษณะแบบนี้ไปนะฮะแต่ว่านะครับเดี๋ยวพี่ตั้มจะให้ดูภาพหนึ่งนะครับภาพนี้เป็นภาพที่ส่วนใหญ่ลูกค้าจะชอบนะครับคือสีมันจะสดใสนะครับความคมชัดเนี่ยมันจะมามากขึ้นนะครับเนื่องจาก contrast ของภาพเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหนักกว่าภาพแรกค่อนข้างมากนะครับมันเลยทำให้ลูกค้ารู้สึกพอดูภาพแล้วมันเกิดแบบมัน impact ครับมันรู้สึกว่าเอ้ยสวยนะครับแล้วก็โดยทิศทางของ กล้องนะครับสมัยนี้เวลาจะขายแข่งกันเนี่ยนะครับเขาก็จะนิยมนะครับทำภาพให้เป็นลักษณะที่มันมี contrast ที่ค่อนข้างหนักนะครับความคมชัดหรือสีสันนี่มันค่อนข้างจะหนักแน่นเอาทีเดียวนะครับก็จะแข่งกันนะครับหรือลูกค้านะครับไปเห็นภาพนะครับที่มันมีความสวยงามที่ตกแต่งมาแบบนี้นะครับบางท่านก็จดจำภาพแบบนี้เอาไว้นะครับซึ่งข้อดีนะครับคือถ้าเราส่งภาพแบบนี้นะครับอาจจะนะครับถูกใจกับลูกค้าบางกลุ่มบางคนแล้วก็ชอบเลยนะครับแต่มันมีข้อเสียคือถ้าสมมติว่าถ้าลูกค้าเอาไปใช้นะครับมันจะเป็นภาพที่ถูกปรับแต่งแล้วนะครับค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะมีการไปปรับแก้อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างจะยากขึ้น นะครับหรือว่าอาจจะลดสีลงมานะครับ contrast ลงมานะครับแต่ว่าภาพเมื่อมันถูกปรับไปเยอะๆแล้วเนี่ยนะครับการดึงกลับมาเนี่ยอย่างที่พี่ตั้มบอกไปตอนแรกนะมันค่อนข้างที่จะทำให้ภาพค่อนข้างจะช้ำนะครับเวลาปรับมันจะมีเรื่องของความคมชัดที่สูญเสียรายละเอียดนะครับรวมถึงพวก noise นะครับต่างๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นที่ภาพค่อนข้างเยอะนะครับหรือว่าเป็นกากเป็นเกลื่อนนะครับกากเกลื่อนอะไรยังไงนะครับคือเวลาเราซูมเข้าไปนะครับในสีโดยเฉพาะโทนสีดำเนี่ยครับมันจะเกิดเป็นเม็ดสีที่ไม่สวยงามนะครับประมาณแบบนั้นแล้วกันนะครับก็วันนี้เอาตัวอย่างแบบนี้มาให้ดูนะครับแล้วก็เอาละอาจจะไม่ใช่บอกหนทางแก้ปัญหาเลยซะทีเดียวนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยนะครับลูกค้าท่านไหนเนี่ยที่ชอบสีสไตล์ไหนเนี่ยอาจจะคุยกับช่างภาพได้เลยนะครับหรือช่างภาพบางคนนะครับอาจจะสื่อสารนะครับกับลูกค้านะครับก่อนเลยก็ได้นะครับรวมถึงพี่ตั้มเองเนี่ยพี่ตั้มอาจจะต้องสื่อสารกับลูกค้าเลยนะครับว่าถ่ายภาพออกมาแล้วชอบภาพสไตล์ไหนถึงเอา reference มาให้ดูบางทีแบบมันไม่เหมือนกัน <laughs> หนักเลยนะครับก็พยายามปรับจูนกันแล้วกันนะครับหรืออย่างน้อยๆมีทางเลือกให้กับช่างภาพนิดนึงนะครับหรือทางเลือกกับลูกค้านิดนึงเวลาคุยกันนะว่าเราส่งงานแล้วอาจจะไม่ได้ final นะอาจจะขอเวลาในการทำภาพอะไรแบบนี้นะครับอย่าเพิ่งตัดสินช่างภาพหรืออย่าเพิ่งไปจบงานให้ลูกค้าเร็วเกินไปนะครับในฝั่งช่างภาพเองที่ส่งภาพไปแล้วเนี่ยลูกค้าเงียบอะไรแบบนี้เราก็รู้สึกว่าลูกค้าโอเคแต่จริงลูกค้าจะไม่โอเคก็ได้นะครับอาจจะมี step นะครับยืดระยะเวลาในการทำงานออกไปสักนิดนึงนะครับสอบถามลูกค้าหน่อยว่าลูกค้าชอบงานของเราไหมในการปรับแต่งสีที่ส่งไปให้อะไรแบบนี้นะครับหรือว่าเมื่อกี้ที่บอกไปในส่วนของลูกค้าเองนะครับถ้าได้ยินคลิปนี้แล้วนะครับบางทีอาจจะเอาไปจ้างช่างภาพนะครับก็อาจจะบอกในเรื่องของการปรับโทนสีตอนที่ถ่ายภาพเสร็จแล้วด้วยก็ได้นะครับว่าชอบสีโทนไหนยังไงไปก่อนนะครับงั้นแค่นี้ครับสวัสดีครับ